ครับสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะครับวันนี้ก็พาพี่ใบทอง มาหาหมอนะครับ ก็เนื่องจากน้ำตาไหลนะครับผมมีอาการปวดตานะครับผมน้ำตาไหล ก็จะมี สีขาวๆอยู่กลางตานะครับไม่ทราบ น่าจะเป็น มีอะไรทิ่มตาหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราก็พาไปปลูกป่านะครับผมหรือว่า โดนลมโดนแดดเคืองตานะครับผม น้ำตาก็ไหลทั้งสองข้างเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ พามา หาหมอนะครับผมก็เราก็เป็นช้างนอกโครงการนะครับก็จะมี ค่าใช้จ่ายรักษานะครับผมคุณหมอก็จะมารักษานะครับ คุณหมอก็มาแล้วนะครับ ครับผมก็ คุณหมอนะครับก็ทายานะครับผม ทายา แล้วก็ให้ยานะครับแล้วก็เดี๋ยว ว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับผมอันนี้เราก็คุณหมอให้กลับบ้านนะครับ ให้กลับบ้านเลยนะครับ รถก็มารับนะครับกลับบ้านเลยครับ ก็ต้อง ไปรักษาอยู่บ้านทายาหมอก็ให้ยามา หมอก็บอกว่าอาการก็ ไม่ค่อยลึกนะครับแผลในดวงตาไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับผม ก็จะ ให้ไปทายาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็ ทำความสะอาด ตาอย่างใกล้ชิดนะครับผมอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็ ต้องหาซื้อสแลมนะครับผมซื้อสแลม มากางนะครับผมกางเพื่อที่จะกันแดดนะครับผมเพราะว่าช่วงเช้าช่วงเย็นแดดจะส่องนะครับผมแดดจะส่อง เราก็ต้องไปซื้อสแลมมา ให้เขาได้ กันแดดเพราะว่าที่บ้านเรา แดดนะครับผม โอเคนะก็ สำหรับ ไลฟ์นี้ก็คลิปนี้เนาะก็เราก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็แม่ๆก็ฝากเข้ามาเมตตาป้อนผลไม้เพื่อที่ อาจจะมีคะแนนซื้อหญ้าซื้ออาหารแล้วก็ ในการรักษาน้องช้างด้วยเนาะนะครับผมในการรักษาน้องช้างด้วยนะครับ ค่าหมอค่ายาด้วยนะครับผมเพราะว่าเราก็เป็นช้างตกงานอยู่นอกโครงการนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ขอให้พี่ใบทองหายไวๆนะครับผมหายมาเป็นปกติก็คือสำคัญที่สุดก็คือ ดวงตานะครับผมสวัสดีครับ